เงาเล่าเรื่อง เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่า ลุงแก่ในปั๊ม เจมส์เป็นพนักงานขับรถส่งของในบริษัทแห่งหนึ่ง ปกติเขาจะขับไปสายเหนือเป็นหลัก แต่ครั้งนี้หัวหน้าได้สั่งให้เขาเปลี่ยนไปขับในเส้นทางใหม่ และทางสายนี้เจมส์ไม่เคยวิ่งมาก่อนเลย เพื่อความปลอดภัย หัวหน้าเลยส่งพี่นัทมาประกบนั่งไปข้างๆ พี่นัทนั้นเป็นคนขับเก่าที่วิ่งถนนสายนี้ แต่แกเพิ่งยื่นลาออกด้วยเรื่องส่วนตัว แต่ก่อนที่แกจะออกนั้น ทางบริษัทได้ขอให้แกช่วยสอนเจมส์ก่อน วันรุ่งขึ้น สองคนเริ่มออกเดินทางในช่วงหัวค่ำ เพราะกว่าจะโหลดของเสร็จ พอขับมาได้หลายกิโล ก็ได้เข้าเขตที่มืดและเปลี่ยว จู่ๆ เจมส์ที่ขับรถอยู่ ก็เหลือบไปเห็นผู้หญิงใส่ชุดขาว ยืนอยู่ที่ข้างทาง เส้นทางนั้นมันเปลี่ยวมาก มีบ้านคนบ้าง แต่แทบจะนับหลังได้เลย แต่ด้วยความคึกคะนอง เจมส์เลยพูดแซวขึ้นมาในรถ โห ใครมายืนอยู่คนเดียววะ สวยซะด้วย เขาพูดขึ้นลอยๆในรถ ไม่ได้เปิดกระจก แต่เมื่อพี่นัทได้ยิน พี่แกก็หน้าซีดและรีบหันมาดุทันที ว่า อย่าพูดเล่นแบบนี้ ขับรถกลางคืนอย่าทักอะไรไปทั่วสิ มันไม่ดี พอได้ยินอย่างนั้น เจมส์ก็รีบขอโทษทันที แต่พอขับต่อมาอีกไม่นาน เจมส์ก็เห็นผู้หญิงชุดขาวคนเดิมอีกครั้ง คราวนี้ เขาหน้าซีด รู้ทันทีว่าเธอไม่ใช่คน เจมส์มือเกร็งและจับพวงมาลัยแน่น เขาออกอาการอย่างเห็นได้ชัด พอเห็นเจมส์เป็นแบบนั้น พี่นัทก็พูดขึ้นเบาๆว่า ใจเย็นๆ เจออะไรก็ไม่ต้องสนใจ ของดีในรถมีเยอะ พี่ไปเอามาจากหลวงพ่อที่พี่เคารพ มันทำอะไรไม่ได้หรอก ทันใดนั้น เสียงเพลงจากวิทยุก็เกิดมีสัญญาณแทรกขึ้นมา เป็นเสียงของผู้หญิง พูดเบาๆว่า ขอฉันไปด้วยคนสิ เจมส์แทบสติแตก เขาเหยียบเบรกกระทันหัน ตัวเขาสั่นและหายใจรัวๆ พอเป็นแบบนั้น พี่นัทก็รีบแตะไหล่เขา และพูดปลอบ ใจเย็นๆขับไปก่อน มันทำอะไรเราไม่ได้หรอก พอได้ยินอย่างนั้น เจมส์ก็เป่าลมออกปาก เพื่อทำให้ตัวเองมีสติ และค่อยๆขับรถไป พอขับต่อมาอีกสักพัก เจมส์ก็เริ่มปวดท้อง อยากเข้าห้องน้ำ และพี่นัทเองก็เช่นกัน แต่เส้นนี้เปลี่ยวมาก ไม่มีปั๊มเลย พวกเขาขับมาเกือบ สิบห้า นาที อยู่ๆ ก็มีแสงไฟสลัวๆอยู่ข้างหน้า เหมือนเป็นปั๊มน้ำมันเล็กๆ พอเห็นแบบนั้น เจมส์ดีใจมากและกำลังจะเลี้ยวเข้า แต่พี่นัทก็ได้พูดว่า พี่ไม่เคยเห็นปั๊มนี้เลย ในตอนที่พี่วิ่งเส้นนี้ แต่ก็ทำได้แค่สงสัย เพราะทั้งสองอยากจะเข้าห้องน้ำ จึงรีบขับเข้าไปทันที พอขับเข้าไป ปั๊มนี้เก่าและโทรมมาก ไม่มีโลโก้ ไม่มีป้ายราคา และรอบๆปั๊มก็เงียบกริบ พอจอดรถ ก็มีลุงคนหนึ่งเดินเข้ามาช้าๆ หน้าของแกซูบซีด ผิวซีดเซียว แกพูดเสียงแหบๆว่า เติมน้ำมันอะไรดีหนุ่ม พอได้ยินลุงแกถาม เจมส์ก็บอกยี่ห้อน้ำมันไป พอจบประโยค ลุงก็เดินไปเติมให้อย่างช้าๆ หลังเติมเสร็จ ลุงแกก็พูดเบาๆว่า ลุงจะบอกไว้นะ ถ้าจะไปเข้าห้องน้ำ อย่าเข้าห้องน้ำห้องแรก มันใช้งานไม่ได้ พอฟังจบ พี่นัทก็รับคำและบอกขอบคุณแกไป ทั้งสองขับรถไปจอดที่หน้าห้องน้ำ พี่นัทเข้าห้องที่สอง เจมส์เข้าห้องที่สาม พอทำธุระเสร็จ ทั้งสองก็ออกมาและล้างมือ แต่ระหว่างที่ล้างมืออยู่นั้น ทั้งสองก็ได้ยินเสียงไอ ดังออกมาจากห้องแรก เสียงแหบๆเหมือนคนป่วย พอได้ยินแบบนั้น พี่นัทก็เรียกถาม ว่า ข้างในเป็นอะไรหรือเปล่า แต่ก็ไม่มีเสียงตอบกลับเลย ทั้งสองเลยคิดว่าคงไม่มีอะไร แต่ตอนที่กำลังจะเดินออกไป จู่ๆ เจมส์ก็ซุ่มซ่าม เขาทำโทรศัพท์กับกุญแจรถหล่นพื้น พอเห็นแบบนั้น พี่นัทก็รีบก้มไปเก็บโทรศัพท์ให้ และเจมส์ก็ก้มไปเก็บกุญแจ แต่ทันใดนั้น ที่ช่องใต้ประตูของห้องน้ำห้องแรก ใบหน้าของลุงที่เติมน้ำมันโผล่มามองอยู่ ดวงตาของแกดำสนิทไร้แววตา แกยิ้มกว้างให้กับทั้งสองอยู่ พอเห็นภาพแบบนั้น ทั้งสองก็ผงะ ตกใจสุดขีด และรีบวิ่งออกจากห้องน้ำทันที พอมาถึงรถ เจมส์ก็รีบสตาร์ทรถ แต่รถกลับสตาร์ทไม่ติด ทันใดนั้น ลุงคนนั้นก็โผล่มาข้างๆรถ และที่หน้ารถนั้นก็มีหญิงสาวชุดขาวยืนอยู่ แต่สภาพของทั้งสอง เลือดอาบทั้งตัว เนื้อเน่าเละ พอเห็นแบบนั้น ทั้งสองก็สติแตกร้องโวยวายลั่น ทันใดนั้นก็มีเสียงผู้หญิงพูดขึ้น ขอไปอยู่ด้วยนะ จากนั้นเสียงหัวเราะของผู้หญิงกับลุงแก่ก็ดังลั่น ทั้งสองตกใจจนเกือบหมดสติ แต่เจมส์พยายามรวบรวมสติ บิดกุญแจซ้ำๆ จนรถก็ติดขึ้นมา เจมส์รีบเหยียบคันเร่ง และขับออกจากปั๊มในทันที พอขับมาได้สักพัก ไฟเตือนน้ำมันขึ้นว่า น้ำมันจะหมด เจมส์กับพี่นัทใจตกไปอยู่ตาตุ่ม เพราะที่กระจกมองข้าง พวกเขาเห็นลุงแก่กับหญิงสาวชุดขาวกำลังวิ่งตามรถมาไม่ห่าง แล้วน้ำมันที่เติมไปนั้น กลับไม่มีซะอย่างนั้น ทั้งสองขับรถไป แล้วสวดมนต์ไปด้วย และเหมือนว่าพวกเขาจะมีโชคอยู่ พวกเขาขับมาได้ไม่นาน ก็เจอกับปั๊มที่มีคนพลุกพล่าน ทั้งสองรีบขับเข้าไปทันที พอเด็กปั๊มเห็นหน้าของทั้งสองคน ก็ถามขึ้นว่า พวกพี่เป็นอะไรครับ ทำไมหน้าซีดขนาดนี้ พอได้ยินอย่างนั้น ทั้งสองจึงเล่าเรื่องให้เด็กปั๊มฟัง พอเด็กปั๊มฟังจบ เขาก็หน้าเสีย แล้วพูดเบาๆว่า เมื่อสิบปีก่อน ตรงนั้นเคยมีปั๊มจริงๆ เป็นของลุงคนหนึ่ง แต่วันนั้นมีโจรลักพาตัวผู้หญิงมาทางนี้ แล้วแวะเติมน้ำมันในปั๊มแก แล้วลุงแกก็ไปเห็น เลยพยายามจะช่วย แต่โดนโจรยิงตายซะก่อน แต่ก่อนที่แกจะตาย ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง จู่ๆ ไฟก็เกิดลุกไหม้ขึ้น พอโจรมันเห็นแบบนั้น มันก็หนีขึ้นรถอีกคันไป แล้วทิ้งรถกับผู้หญิงไว้ จากนั้น ทั้งลุงทั้งผู้หญิงก็ตายในกองเพลิง หลังจากนั้น ปั๊มก็ได้ปิดตัวไป พอได้ฟังและรู้ถึงเรื่องราว ทั้งเจมส์กับพี่นัทก็ขนลุกซู่ทั้งตัว ตั้งแต่นั้นมา เจมส์ไม่เคยลืมเหตุการณ์ครั้งนั้นเลย และทุกครั้งที่ต้องขับผ่านทางนี้ เขาจะเติมน้ำมันให้เต็มถังตลอด และหาของขลังมาติดรถไว้เต็มไปหมด